ครับก็ขอสวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโก วัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัด ระยองทุกท่านทุกคนนะครับผม วันนี้เป็นวัน พักผ่อนนะครับวันหยุด วันเสาร์ครับก็ มาทักทายกันสักหน่อยนะครับ วันนี้เอาแสงธรรมชาตินะครับเพื่อนๆแสงธรรมชาติข้างหลังก็เป็นเสื้อยัน เสื้อยันของหลวงปู่นะครับแสงธรรมชาติสบายๆนะครับลองดูกันวันนี้มีอะไร เพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับข้างล่างครับ ของดีนะครับของดีของดี เดี๋ยวเอามาให้ชมกันในวันนี้นะครับ จะได้เป็นการขอบุญญาบารมีของหลวงปู่มา ช่วยขจัดปัดเป่านะครับสิ่งที่เป็นอุปสรรคอันตรายสิ่งชั่วร้ายต่างๆ ก็ให้มาลายหายไปนะครับ ดูข้างล่างนะครับดูข้างล่าง ข้างล่างเป็นอะไรข้างล่างเป็นอะไรนี่เลยนะครับ เป็นกริ่งนะครับกริ่งชินบัญชร แต่จะเป็นช่อนะครับเป็นช่อ เคยเห็นแต่ในรูปแต่ไม่เคยลงไลฟ์สดไลฟ์ในคลิปลงคลิปเลยต้องขอลงก่อน ก่อนที่จะไม่มีโอกาสลงเนาะ <laughs> ลงไว้ก่อนครับก่อนที่จะไปอยู่ในพิพิธภัณฑ์ เคนะครับกิ่งชินบัญชร นี่เป็นช่อเลยนะครับ วาระการสร้างก็ตามที่รู้กันแล้วนะครับ ตั้งแต่ปี 2512 เป็นต้นมานะครับ นี่นะครับ ช่วงวาระการสร้าง ช่อนี้ดูนะครับลักษณะการช่อก็จะเป็นแบบนี้ เป็นกิ่งขึ้นมานะครับแล้วก็เป็นขาคู่ มันก็จะมีทั้งขาคู่ขาเดี่ยวนะเพื่อนนะ ขาคู่ขาเดี่ยวก้นเขาก็จะกลวงนะครับก้นจะกลวงนะครับไหมครับ นี่ครับก้นจะกลวงทั้งหมดเลยนะครับก้นจะกลวง เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆเดี๋ยวดูภาพรวมก่อน ซึ่งเป็นลักษณะการอัดเป็นฉีดเนาะโบราณเขาจะเป็นทำอย่างนั้นเขาจะเป็นฉีดเวียง ฉีดเวียงขึ้นรูปฉีดเวียงก็จะเข้ามวลสารก็จะเข้ามา ตามแบบพิมพ์นะครับ ในสมัยโบราณแบบพิมพ์เขาก็ใช้ แบบหล่อแบบฟันปลอมอะครับ ลองไปศึกษาค้นคว้าใน Google ดูนะครับ ก็พอมีวิธีการสร้างแบบโบราณแบบหลายๆแบบนะครับหลายๆแบบ ใช้ความเร็ว ในการเหวี่ยงนะครับ เข้าเพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็จะเป็นร่องรอยของการประกบข้างอยู่เดี๋ยวจะขยายให้ดู ลักษณะโดยทั่วไปนะครับ มันจะมีแป้งนะครับเพื่อนนะ แป้งเจิม แป้งเจิมดูแล้วน่าจะเป็นดินสอพอง ผมส่องดูน่าจะเป็นดินสอพองนะครับ ดูลักษณะการเจิมทุกองค์เลยนะครับนี่ครับ เจิมทุกองค์เลย นี่ครับ ซ้ายบ้างขวาบ้าง ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้มันก็คงจะเป็นเจิมอย่างนี้เนาะ นี่นะครับ มุมที่เจิมนะครับ เพราะเขาซ้ายและขวาเขาเจิมเขาจะเจิม น่าจะแตะเจิมแตะเจิมมันก็จะเป็นถนัดแบบนี้ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้มั่ง นี่ครับเป็นคู่ เหมือนกันเลยนะครับไหมครับ ก็จะแตะมา แล้วก็เจิม แตะเจิม แตะเจิมฝั่งนี้นะครับ แตะเจิม เพราะฝั่งนี้มันไม่มีไง นี่ไม่มีครับ ไม่มีก็แสดงว่าแตะตรงนี้ เพราะมันมีอยู่สี่ด้านนะครับสี่ด้านนะครับเพื่อน นะมีสี่ด้านสี่ช่อ สี่ขานะครับสี่ขา จำนวนแต่ละขาแต่ละด้านนะครับ ก็1องค์2องค์3องค์4องค์5องค์6องค์นะครับ6องค์6องค์6องค์ รวมแล้วก็เป็น24องค์นะครับ รวมแล้วเป็น24องค์นะครับ นะ เป็น24องค์ครับเป็น24องค์ไม่ได้ใบหวยนะ24องค์เนี่ยเป็น24องค์ของพระกริ่งนะครับ เป็น24องค์ของพระกริ่งนะครับ ไม่ได้ใบหวยเด้อเป็น24องค์ของพระกริ่งนะครับ เป็นของพระกริ่ง นอกจากนี้ยังมีทางกายภาพอะไรบ้างนะ ทางกายภาพอะไรบ้างก็คือ กิ่งนี้ผมดูพิมพ์จะเป็นกิ่งใหญ่ กิ่งใหญ่นะครับเพื่อนกิ่งใหญ่กิ่งใหญ่ นะเดี๋ยวถ้าแสงไม่พอเราจะเพิ่มแสงตัวนี้ แล้วก็แต่ละช่อแต่ละองค์เลยนะครับ จะมัดด้วยด้ายนะครับ ด้ายเก่ามากนะครับ ด้ายแห้งเลยนะครับ ด้ายแห้งมากเลยครับ ผมยังไม่แตะเลยนะครับ จะเอามาใส่เลี่ยมไว้หมดเลยนะครับเลี่ยมกรอบเลี่ยมอย่างดีนะครับ ไว้ให้ลูกให้หลาน ด้ายพวกนี้เพราะถือผ่านพิธีพุทธาภิเษกมงคลหลวงปู่ปลุกเสกมันสุดยอดแล้ว มัดได้ทุกชิ้นเลยนะครับ ทุกองค์เลยนะครับเห็นไหมครับนี่ ทุกองค์ทุกองค์เลยนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ มัดทุกองค์ทุกองค์เลยนะครับมัดด้วยด้ายมงคลนะครับ นี่ครับ เป็นด้ายฝ้ายนะครับด้ายฝ้ายมงคลเนี่ยแต่ว่า สภาพเริ่มแห้งแล้วนะครับแห้งไม่กล้าแตะแรงกลัวจะมันขาดเป็นด้ายมงคลด้ายสายสิญจน์ นะครับ ก็จะทุกองค์ครับทุกองค์นี้ครับติดทุกองค์ รวมทั้งที่เป็นด้ายชุดใหญ่นะครับที่อยู่ข้างล่างนะครับมงคลชุดใหญ่ที่ติดองค์ยัง เก่ากึกเลยนะครับเก่ากึกเลยนะครับ เก่ากึกเลยนะครับ ก็จะได้มาเลือดตาแทบกระเด็นนะครับไม่ใช่ว่าจะไปหา ตามป้ายรถเมล์นะครับนี่นะเพื่อนๆนะ สุดๆจริงๆก็ถือว่า พระทุกองค์มีเจ้าของหลวงปู่เสกไว้ดีแล้วนะครับ นะด้วยความเคารพรักศรัทธาบารมีหลวงปู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นบุญครับจับยังสั่นอยู่เลยนะครับผมนี่ วันนี้ขออนุญาตทำพิธีจุดธูปบอกปู่แล้วขอ ลงเผยแพร่หน่อยเด้อ นะครับนี่ครับ ฐานเขาก็จะเป็นประมาณนี้เพื่อนเดี๋ยวฐานจะเห็นหรือเปล่า นี่นะครับ ถ้าแสงไม่พอเพราะว่ามันเป็นแสงที่มาธรรมชาติอีกมุมหนึ่งมันก็จะมืดดำเนาะ แต่ว่าก็อยากจะให้เห็นบรรยากาศนะครับ นี่ครับผมลองซูมเข้ามาสักหน่อย นี่นะครับนี่นะครับถ้าโดนแสงมันก็จะเป็นอีกแบบมันจะไม่ชัดเนาะ เพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตใช้แสงไฟช่วยลองดู นะครับมันจะเป็นแบบไหนโอเคเนี่ย เพราะว่า เดี๋ยวรายละเอียดไม่เห็นเท่าไหร่ใกล้ๆหน่อยแสงช่วยใกล้ๆนะครับสองอย่างเลยควบคู่กันไป โอเคนะครับคราวนี้ก็เดี๋ยวจะมาขยายดูเป็นกิ่งใหญ่ครับ ไม่รู้ว่ามือผมจะนิ่งหรือเปล่าใกล้เกินไปมันก็ไม่นิ่ง ไม่มีภาชนะรอง เดี๋ยวจะลองซูมเข้ามาดูนะครับนี่นะครับกริ่งชินบัญชรหนึ่งในตำนานความศักดิ์สิทธิ์ ฟาดฟันสายลุงขาดนะครับ ผมลองแล้วครับขาเลี่ยงเลยครับเดินไม่ได้ เป็นเดือนเลยเป็นเดือน กว่าจะดีขึ้นก็ใช้เวลานานอยู่ครับ นี่นะครับเห็นไหมเนาะ ดูอย่างนี้เดี๋ยวจะขยายอีกทีหนึ่งครับดูความสง่างามของท่าน อันนี้เดิมๆเลยนะครับดูแต่ละองค์นะครับ ดูแต่ละองค์แต่ละวรรณะนะครับ ไม่เหมือนกันเลยสักองค์นะครับ แค่ในช่อเดียวกันอย่างนี้ไม่ได้เอาออกมาไปไหนเลยนะครับ ก็ยังไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้น หลายๆประการนะครับ เพื่อนก็เอาไปพิจารณาถ้าท่านไปอยู่ เป็นลายองค์เนาะ เป็นลายองค์นะครับ อยู่ที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ต้องแตกต่างกันไปนะครับ นี่นะครับดูนะครับ ดูเพื่อนๆดูนะ เป็นผิวมะละนะครับ เป็นผิวมะละ ผิวไม่ได้ขัดไม่ได้ล้างไม่ได้ตกแต่งนะครับ นี่ครับบางองค์นะครับ นี่บางองค์ก็จะเป็นแบบนี้เพื่อนๆก็จะถือว่ามันถ้าไปเจอว่าไม่ใช่ไม่ใช่นะครับ เพราะมันก็มีหมดนะครับลักษณะพระ แต่ในสมัยปัจจุบันนี่เขาก็จะเอาออก เวลาเอามาให้บูชาเนาะเขาก็จะคัดออกไปแต่ง ก็จะคัดองค์ที่สวยแหละเอาไว้ให้คนบูชาประมาณนี้ แต่อันนี้มันมาเดิมๆแบบนี้นะ อันนี้เป็น อันที่สองนะครับ เดี๋ยวมาดู ที่สาม หมุนมาพลิกมานะครับ โอเคนะครับ วันนี้วันเสาร์ เอามาให้ชื่นชมบารมีหลวงปู่นะครับ ให้มีพลังมีกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตในภาวะโควิด เราต้องผ่านไปได้ด้วยกันนะครับ ประเทศไทย นี่เลยนะครับ นี่เลยขอบุญญาบารมีหลวงปู่ ดูแลปกปักรักษาทุกท่านทุกคน เป็นขาคู่ครับเพื่อนๆนี่นะ สุดๆ ใครที่กดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ มันจะได้ เด้งมานะครับ ใครที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะครับ กดกระดิ่งกด Subscribe นี่ก็ขอบุญญาบารมีหลวงปู่ประทานโชคประทานทรัพย์ ประทานความมั่งคั่งร่ำรวยเด้อปู่เด้อ เป็นกำลังใจกันครับ เป็นกำลังใจกัน เห็นไลค์เยอะๆ เห็น แชร์ไปเนี่ยมันก็มีกำลังใจเนาะในการทำ มีช่วงหนึ่งที่ห่างหายไปนานอยู่พอสมควร หลายอาทิตย์อะเพื่อนก็บอกอาจารย์เลิกทำแล้วบ่ว่างั้น ยังไม่เลิกหรอกครับ ก็ภาวะงานนี่นะครับ กิ่งใหญ่สวยนะครับ ดูแต่ละองค์ดูวันนะนะครับ ผมจับบางทีผมยังไม่กล้าจับแรงเลยนะครับ มันกลัวมันจะไปสัมผัสอะไรออกไป นี่นะครับ เนื้อน่าจะเป็นเนื้อทองแดงเห็นไหมครับ ดูนี่เนื้อมันกับเหรียญมันเหมือนกันเลยนะครับ เป็นทองแดงมะขามเปียกนะครับ ทองแดงเถื่อนนะครับ ดูกิ่งดูช่อ ดูกิ่งช่อนะครับ กิ่งช่อ ดูแค่กิ่งแค่ช่อนี่ก็ขนลุกแล้ว ดูนะครับ ผมไม่ทิ้งนะครับ ไม่ทิ้งไม่ทิ้งแม้แต่ชิ้นเดียว จีวรนิดเดียวเท่ากับ เป็นเซนเนี่ยผมยังไม่ทิ้งเลยนะครับ เก็บอย่างเดียวครับ อะไรที่เป็นหลวงปู่เศษ พระที่มันบิ่นมันหักผมก็เก็บไว้ถวายครูบาอาจารย์ทำเป็นมวลสารนะครับ เป็นการเผยแพร่บารมีต่อไป ดูได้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 นะครับ นี่แหละครับได้มงคล มัดทุกช่อเลยนะครับ มัดทุกช่อเลย มัดทุกช่อ มัดทุกช่อ ผูกทุกช่อ ผูกทุกองค์ ก้นเขาจะกลวงนะครับ นี่ครับ ก้นจะกลวง เพราะฉะนั้นพอก้นกลวงแบบนี้เขาก็จะไปอุดด้วยผงพายกุมาร อุดด้วยปิดด้วยฝังกริ่ง ปิดด้วยแผ่นเงิน นะครับ ไม่แผ่นเงินก็เป็น แผ่นทองคำแผ่นทองแดง นะครับ แล้วก็อันนี้ยังไม่ตีโค้ดยังไม่มีตีตัวเลขนะครับ นี่ ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ ยังเดิมๆอยู่ครับ ยังไม่ได้ต่อโค้ดอะไรนะครับ มีเพื่อนถามมาว่ากริ่งชินบัญชรไม่ต่อโค้ดมีไหมมันก็อาจจะเป็นประเด็นนี้ แต่ก็ต้องดูองค์รวม องค์รวมหลายๆประการ องค์รวมหลายๆประการนะครับนะว่าจะเป็นแบบไหน โอเคนะครับ เดี๋ยวจะมาขยายดูนะครับ ให้ดูสักหน่อยนะครับ ไม่ได้ให้ดูนานนะครับ เดี๋ยวองค์นี้เดี๋ยวมาขยายดู นะครับ เดี๋ยว มีโอกาสสักปีละครั้งนะก็เอามาให้เชิญชมบารมีนะครับ ดูนะ นี่นะครับ กิ่งใหญ่กิ่งใหญ่นะครับ เอาเพื่อนดูนะครับ ดูวรรณะของท่าน นี่เลยนะครับ หน้าตาผิวพรรณ มันมีอยู่ในมือนะครับ มันดูไม่ยากหรอกครับ เพราะฉะนั้นก็ ถ้าเราไม่มีอย่างนี้ก็ไม่กล้ามาที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ อะไรที่พอที่จะเห็นจะมี นะเป็นภูมิรู้อะไรบ้างนะครับ จะอย่างไรก็ว่ากันไปนะครับ กรณีศึกษา แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ เพื่อนๆก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกันนะครับ นี่นะครับ ดูความสง่างาม กิ่งนี่กิ่งใหญ่นะครับ ไม่ใช่พิมพ์แต่งนะครับ พิมพ์ใหญ่ครับ พิมพ์ใหญ่ อย่างธรรมชาติเดิมอยู่เลยนะครับเพื่อนนะ นี่เลยนะครับ ก็ขอบารมีหลวงปู่นะส่ง จิตส่งใจใครที่ศรัทธาถึงแน่นอนครับ เมื่อกี้ก็เพิ่งวางหูกับน้องฟาโรนะครับ เหตุการณ์ต่างๆมันเกิดขึ้น เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็ขอให้เป็นเรื่องราวดีๆนะครับ เรื่องราวดีๆมีโชคมีลาภเกิดโภคทรัพย์ ดูนะครับ ผิวมะละ ผิวไม่ยังไม่ได้แต่งนะครับ ตัวนี้นะเนื้อโอ้โห เพื่อนดูก็แล้วกันนะครับ ผมจับผมยัง สั่นๆอยู่นะเนี่ย ก็ต้องวางไว้ คารวะหลวงปู่คำหมากคำภู ครับตลอดเลยนะครับขันบายสีเนี่ยบายสีเล็กผมไม่เคยขาดนะ ถวายทำบุญตักบาตรท่านชอบนะครับท่านชอบตักบาตร หยาดน้ำกรวดน้ำหา สวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาให้ท่านชอบแบบนั้นนะครับ ใครทำได้ก็สุดๆนะ ขยายได้อีกไหมนี่เดี๋ยวช่อต่อไปลองขยายดูอีกมุมนี้เดี๋ยวมุมนี้ อันนี้เดี๋ยวจะลองขยายเต็มๆเยอะกว่าเดิมดูนะครับ นะ จะเป็นแบบไหนเอา ดูกันจะๆเลยนั่นเพื่อนนะ ขอบคุณกัลยาณมิตรทุกสายทุกพื้นที่ ไม่รู้จักกันก็มารู้จักกันเนาะ ด้วยบุญญาบารมีหลวงปู่ โอเคนะครับผมจะพยายามนิ่งที่สุดละ หรือมันแตกเกินไป เดี๋ยวนะครับจะหาแสงที่มันเป็นธรรมชาติที่สุด เพราะโอกาสที่จะไลฟ์มันไม่ค่อยมีหรอกนะครับอย่างนี้ โอกาสที่จะไลฟ์ไม่ค่อยมีลงมาทำคลิปอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับนี่นะครับ ตำนานเลยนะครับกริ่งชินบัญชร สงบเย็นสบายนะครับเข้มขลังด้วยบารมี เอามาให้ดูก่อนนะครับก่อนที่จะไปอยู่ในพิพิธภัณฑ์ดูใบหน้าหลวงปู่นะครับ ดูยิ้มนี่ คราบต่างๆเขาก็ขึ้นมาเองธรรมชาติแหละครับแบบนี้ไม่มีใครไปทำหรอก มีบางองค์การเหวี่ยงของเขาก็จะเกิดปัญหา ในการโลหะไหลไปไม่ทั่วถึงดูนะครับดูผิว ไม่ใช่อุปสรรคเลยดูผิวนะครับ ดูผิวทองแดงนะครับงามมากนะครับงามมาก ผมไม่เคยไปดูว่าพระที่มันจะชำรุดมันจะอะไรนี้นะครับผมไม่เคยอยู่ในความคิดเลยนะครับดูพุทธคุณอย่างเดียวครับ มันหักมันเหิกอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยนั่นนะครับเราก็มาซ่อมใช้นะครับ นะพุทธคุณไม่ไปไหน ถ้าอย่างมากก็พลีกรรมให้ท่านนะครับทำพลีกรรมพิธีพลีกรรม ดูนะครับดู ขนาดแป้งนี้ยังขึ้นคราบเลยนะครับแป้ง เนี่ยแป้งชุด นะ ขึ้นคราบหมดเลยนะครับดูนะครับในซอกในอะไรเนี่ยขึ้นไปหมดเลยนะครับ ถือว่าสุดๆเหมือนกันนี่เนี่ยพวกเนี้ยขึ้นคราบไปหมดเลยนะครับไหมครับเนี่ย ขึ้นไปตามกาลเวลานะครับ ไม่มีกล้องกำลังขยายนะ ไปดูขยายอ่านค่าโน่นนี่นั่นนะไม่มีเขานะครับไม่มีแบบนั้นนะ ถ้ามีก็คงจะเห็นค่าอ่านค่าได้นะครับ ค่าแคลไซต์ค่าอะไรต่างๆความเก่าอะไรต่างๆนะครับ ค่าทองแดงค่าเงินค่าทองอะไรต่างๆเขาก็มีอยู่เนาะวิทยาการสมัยใหม่ วันนี้เอามาให้เพื่อนๆดูครับอันนี้อยู่ข้างล่างก็ โตหน่อย แต่ละองค์น่ะมันจะติดมากติดน้อยนี่เห็นไหมครับเวลาเหวี่ยงแตกก็มีนะครับ เส้นใยเส้นอะไรผมยังเดิมๆอยู่นะครับไม่ไปแตะไม่ไปล้างนะครับ นี่ใยอะไรไม่รู้ มาช่อสุดท้ายมาด้านสุดท้ายครับ ใครแคปรูปไว้ก็แคปนะครับแคปไว้เลยนะครับแคปไว้เลยนะครับ แคปเอาไว้ดูครับแคปเอาไว้ดูครับ น้องบางคนบอกว่าไม่มีรูปไม่มีของหลวงปู่เลยศรัทธาจะเป็นเบื้องต้นมีแค่รูปนะครับแล้วก็ไปอัดกรอบเจ้าของร้านเขาก็ถาม เอามาทำไมมันทำไมอย่างนี้เขาก็บอกว่าศรัทธาอย่างเดียวบางคนก็เขียนแต่รายชื่อก็มี สุดๆจริงนะครับความศรัทธาดูนะครับดู อีกองค์หนึ่งก็มาฝั่งนี้เนาะ นี่องค์บากองค์บาก สวยงามครับเข้มขลังครับ ดูวรรณะนะวรรณะฝั่งนี้ก็จะเป็นเข้มๆออกมาขนาด แบบไม่ได้สมัยใหม่นะสมัยใหม่เขาจะมารมใช่ไหมเขาก็จะ มาเปียกทองนะครับ มากระไหลทองนะครับมา ลงรมดำนะครับ แล้วก็มาลงยาเป็นยาสามกษัตริย์ยุคสามกษัตริย์อะไรอย่างนี้นะครับ รวมทั้งชุบนิกเกิลนะครับในโบราณนะครับภาษา อันนี้เดิมๆอยู่นะครับ กิ่งใหญ่มันจะข้างล่างมันจะใหญ่นะครับเดี๋ยวย่อลงสักหน่อยนะครับจะได้เห็นภาพงามๆพระองค์ โอ้โหดูองค์นี้นะครับเพื่อน ใครที่ชอบทองแดงนะ เกินบรรยายครับดูที่ นี่แหละครับกิ่งชินบัญชรวันนี้โอ้ยองค์นี้ก็ยิ่งออกนวะเลยนะครับนี่ ออกสวยงามเหมือนนวะเลยนะครับโอ้ ขนลุกครับขนลุกขนลุก นะครับ เอามาให้ชมบารมีกันวันนี้ศึกษาและเปลี่ยนเรียนรู้ใช้วิจารณญาณในการรับชมมีความเห็นประการใดทักกันเข้ามา คอมเมนต์กันข้างล่างนะครับ โอเคนะครับ ผมคงจะเพียงเท่านี้เดี๋ยววันหลังถ้าอยากจะชมยังไง เดี๋ยวก็ดูชัดๆนะครับ ดูชัดๆใหม่อีกทีนะครับ ก็ วันหยุดพักผ่อนนะ วันเสาร์ อะไรต่างๆที่ไม่ดีคงให้ขอให้มาลายหายไปนะครับ อีกไม่กี่วันในวันพระก็จะเป็นข้าวอะไรบุญข้าวประดับบินบุญข้าวสากบุญอะไรบุญข้าวทิพย์อะไรเนี่ย ก็อย่าลืมนะครับทำบุญอุทิศให้กับพ่อพายกุมารแม่บัวแม่ส้มแม่นมทั้ง5ด้วยนะครับ บารมีหลวงปู่ด้วยเนาะ ครับสุดท้ายท้ายสุดก็ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบุญญาบารมีหลวงปู่นะครับ ช่วยปกปักรักษาเราท่านทุกคน มีความสุขทุกทิวาราตรีใคร มีอุปสรรคก็ขอให้หมดสิ้นไปนะครับ ค้าขายไม่ดีก็ให้มันดีขึ้นนะผ่านวิกฤตไป สำคัญที่สุดก็สุขภาพนะครับ มีความสุขทุกท่านครับ ทุกทิวาราตรี มีเงินใช้ไม่ขาดมือนะครับผมอย่าเจ็บอย่าจนสวัสดีครับ พบกันใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ จะได้มี กำลังใจทำคลิปดีๆออกมาเนาะครับผมพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ